สวัสดีเจ้าป้อแม่ปี้น้อง วันนี้มากิ๋นข้าวตวยกั๋น แก๋งมะน้ำแก้วน้อย ใส่ป๋าแห้ง นั่นแหละ ลำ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  มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า ลักกิ๋นข้าวนึ่งอะหม้อป้อแม่ปี้น้อง หมอบ่หื้อกิ๋นข้าวนึ่ง ลักกิ๋นเนาะ เหมาะเนาะ น้ำหวานจะ น้ำหวานจวกๆ แก๋งใส่ป๋าแห้งป้อแม่ปี้น้อง ป๋าแห้ง เนาะ น้ำแก้วน้อย ใส่ก้อมก่อเลย ต้นหอมผักชี ก้อมก่อ ป๋าแห้ง ลำขนาดเน่อป้อแม่ปี้น้อง วันนี้ลักใส่ห้าหน้อยนึ่ง แก๋งใส่น้ำห้า ปี๋ใหม่ เหมาะ มันเมินนานๆ กิ๋นป้อแม่ปี้น้อง เหมาะ
คุกกี้รัน
เปิ้นจะไหว้เจ้ากั๋น วันพูกจะไหว้เจ้าแล้ว วันฮือบ่ว่าง เลยต้องไหว้ก่อน เหมาะ ป้อแม่ปี้น้องเอ้ย ไปแก๋งผ่อเน่อ หวานจวกๆ น้ำแก้ว ฟักทองน้อยๆ ย่อยง่าย อร่อย ลำๆ ของลำอยู่ตี้คนมักเด้อป้อแม่ปี้น้องเนาะ คนบ่มักเปิ้นก็บ่กิ๋น ลำ เจียบ่สบายป้อแม่ปี้น้อง เริ่มยังยักกับข้าว แก๋งใส่พริกกำเดียว บ่ใส่ก็บ่ลำนะ
มาเข้าบ้านแล้ว เฮ้ย เข้าบ้านก่อน
เอาลูกเผ็ดอยู่นะ มา คนกิ๋นข้าวรวย กิ๋นกำเดียวก็เสร็จอะ น้ำแก้วเหมาะขนาด ใส่เกลือไปหน่อยป้อแม่ปี้น้อง ใผชอบอะหยังก็ใส่อันนั้นนะ กะปิ ห้า หอมกระเทียม พริก ต้มป๋าแห้งหื้อมันนุ่มๆ ไปก่อนเน่อป้อแม่ปี้น้อง ไปก่อนนะ ปบกั๋นคลิปหน้าเน่อเจ้า